เด็กๆ คะก่อนที่เราจะไปฝึกร้องเพลงลาวต่อนก เราต้องท่องเนื้อเพลงให้ได้ก่อนนะคะ ต้นข้าวในนาพลิ้วพลายไปตามสายลม ชูช่อนาชม ชวนฟ้อนรำทำกิริยา กระโดดไปมาเริงรา ดังเราเป็นกบ ครั้นเมื่อยามพลบ เราเข้าหลบอยู่ในทุ่งนา วันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติท่ารำค่ะ ในเพลงลาวต่อนกค่ะ ซึ่งนะคะหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้การขับร้องเพลงลาวต่อนกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะที่นักเรียนจะต้องมาปฏิบัติการร่ายรำเพลงลาวต่อนกกับคุณครูค่ะ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปพบกับวิธีการปฏิบัติท่ารำเพลงลาวต่อนกกันได้เลยค่ะ
ต้นข้าวในนาพลิ้วพลายไปตามสายลม ชูช่อหน้าชม ชวนฟ้อนรำทำกิริยา กระโดดไปมา เริงราดังเราเป็นกบ ครั้นเมื่อยามพลบ เราเข้าหลบอยู่ในทุ่งนา ต้นข้าวในนาพลิ้วพรายไปตามสายลม ชูช่อหน้าชม ชวนฟ้อนรำทำกิริยา กระโดดไปมา เริงราดังเราเป็นกบ ครั้นเมื่อยามพลบเราเข้าหลบอยู่ในทุ่งนา